ตัวแทนคนแรกของประเทศ นักแสดงที่อายุน้อยที่สุดคว้ารางวัลนาฏราช ไม่แปลกใจเลยที่น้องจะได้รางวัลนี้ น้องเจ้าคุณคว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม เป็นรางวัลที่ 5 ในวัย 11 ขวบ
ที่ได้รับรางวัลนาฏราชได้แก่ คุณพันชนกชนพันสัง
จากความพยายามอย่างหนักอารมณ์ที่เข้าถึงการแสดงมาก กวาดคะแนนความสงสารให้กับฉากที่เจ้าตัวหลั่งน้ำตาในแต่ละซีนของละครเรื่องสงครามสมรส
เธออย่าร้องไห้เสียใจกับเรื่องเมื่อวาน
ที่เข้าฉากกับแม่แอฟน้องก็คือส่งอารมณ์ได้สุดมากทำพี่ๆทางบ้านน้ำตาซึมตาม ซึ่งน้องเจ้าคุณก็เหมาะสมแล้วถ้าให้พูดว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ที่มีความสามารถอย่างล้นหลาม กับผลงานที่พิสูจน์ฝีมือที่สามารถคว้าหัวใจคนดูได้ทั้งประเทศ เพราะว่าน้องเจ้าคุณฝีไม้ลายมือในการแสดงก็ไม่ธรรมดา แถมยิ่งโตยิ่งเพิ่มออร่าความหล่อเริ่มกระจายก็คงไม่เกินจริง โดยความสำเร็จของน้องเจ้าคุณหากย้อนกลับไปหลังจากที่โชว์ฝีมือเฉียบคมในบทบาทจากเรื่องสงครามสมรสจนสามารถคว้ารางวัลมาแล้วถึง 5 เวที